ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม เดี๋ยวไปดูผลบอลเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนคู่ที่เลือกมาคุยกันเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์เจอกับโรม่านะ คู่นี้เลเวอร์เล่นในบ้านนะ ต่ออยู่หนึ่งลูก ผมให้เลือกต่อไปทางเลเวอร์เจ้าบ้านนะ แต่ผลออกมาก็เสมอกันไปนะ สองประตูต่อสองนะ โรม่ายิงนำก่อนด้วยนะ สองศูนย์ แต่เลเวอร์ก็พิสูจน์อีกรอบนะ พิสูจน์ไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าเป็นทีมตายยากจริงๆ ตีเสมอในนาที เก้าสิบบวกเจ็ด มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็ทำให้ เลเวอร์เข้ารอบชิงชนะเลิศไปแล้วก็พกสถิติที่ยังไม่แพ้ใครตลอดฤดูกาลนี้เนาะมันกี่รอบแล้วอะที่เลเวอร์ยิงทดเจ็บอะจะแพ้จะแพ้แต่ก็มายิงทดเจ็บได้นี่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนัดนี้เป็นนัดที่สามหรือสี่แล้วล่ะนะไอ้ช่วงตอนต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลอันนี้ไม่รู้ทำได้กี่หนแต่ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสี่ครั้งนะสำหรับเลเวอร์ที่มาตีเสมอในช่วงทดเจ็บช่วงทดเวลานะ ตายยากจริงๆ ลูกทีมของชาบี้อลองโซนะก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะทำให้เลเวอร์เข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกไปนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งของยูโรปาลีกก็เป็นทาง แอตแลนตานะที่พิฆาตลิเวอร์พูลเข้ามานะไม่ใช่ฟุกๆแล้วนะชนะทางมาเซไปอีก สามศูนย์ นะก็เรียกว่าเข้าชิงอย่างสมศักดิ์ศรีนะสำหรับแอตแลนตานะผ่านลิเวอร์พูลมาได้ผ่านมาเซได้นี่เรียกว่าไม่หมูแล้วล่ะนะทางเลเวอร์ก็ไม่ใช่ที่จะเชือดกินแอตแลนตาง่ายๆในนัดชิงนะก็น่าสนใจเลยสำหรับคู่ชิงของยูโรปาลีกปีนี้เป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอกับแอตแลนตาเยอรมันเจอกับทางอิตาลีนะส่วนอีกถ้วยหนึ่งที่แข่งเมื่อคืนก็เป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้คู่ชิงมาแล้วนะเต็งหนึ่งอย่างแอสตันวิลล่าก็ปิ๋วนะลาก่อนเรียบร้อยไปแล้วนะเป็นฟิออเรนติน่าเจอกับทางพานาทิไนกอสจากกรีซนะทางอิตาลีเข้าชิงอีกแล้วนะเห็นเงียบๆนะอิตาลีเข้าชิงสองถ้วยเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ทีมใหญ่ของอิตาลีเนาะเป็นฟิออกับทางแอตแลนตานะที่เข้าชิงยูโรปาลีกกับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะสรุปอีกทีแล้วกันตอนนี้ทางฟุตบอลยุโรปได้คู่ชิงสามถ้วยแล้วนะทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับเรอัลมาดริดนะส่วนทางยูโรปาลีกเป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอกับทางแอตแลนตาแล้วก็ถ้วยเล็กนะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นฟิออเรนติน่าเจอกับพานาทิไนกอสนะก็ได้คู่ชิงสามคู่เรียบร้อยนะเสียไปนะสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper เมื่อคืนเชื่อใจทางเลเวอร์ไปนะผลประกอบการช่วงกลางสัปดาห์ก็ได้สองเสียหนึ่งนะได้สองจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็มาเสียทางยูโรปาลีกเนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างนะวันนี้วันศุกร์ก็เป็นฟุตบอลลีกอันนี้ก็คือช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะนะของฟุตบอลลีกเนาะเป็นนัดที่ประมาณรองสุดท้ายแล้วล่ะถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้เลือกไปเป็นทางฟุตบอลเยอรมันนะบุนเดสลีกาเลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างเอาส์บวกเจอกับสตุตการ์ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเอาส์บวกสนาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เค Arena เตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเอาบวกเจอกับสตุตการ์ดวันนี้เล่นกันที่บ้านของเอาซ์บวกนะสนาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เค Arena นะไม่ค่อยคุ้นชื่อเนาะไม่ค่อยได้มาคุยกันนะสำหรับทีมเอาบวกนะอย่าว่าแต่เอาบวกเลยบุนเดสลีกาแทบยังไม่ได้มาคุยกันเลยนะจะมาคุยบุนเดสลีกาก็จะเป็นฟุตบอลวันศุกร์หรือฟุตบอลวันจันทร์เท่านั้นเองนะเพราะว่าทางเสาร์อาทิตย์นี่ทางพรีเมียร์ลีกเอาไปครองหมดเลยนะสำหรับช่องเราเนาะก็ตามธรรมดาแหละเนาะคนไทยก็จะดูพรีเมียร์ลีกเยอะเนาะแต่ว่าวันศุกร์วันจันทร์เนี่ยมันก็จะมีสล็อตว่างถ้าไม่มีพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นลีกอื่นๆมาคุยกันอ่ะอย่างวันนี้เป็นทางบุนเดสลีกานะเอาบวกเล่นกับสตุตการ์ดเนาะสนาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เค Arena อุณหภูมิที่เอาส์บวกวันนี้ สิบสี่ องศาแล้วก็ไม่มีฝนบรรยากาศดีเลยนะมาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ทางสตุตการ์ดทำได้ดีกว่านะสตุตการ์ดชนะไปถึง สี่ แล้วก็เอาบวกชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง นะคู่นี้เจอกันมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะเอาบวกนี่ก็ขึ้นชั้นมาหลายปีแล้วนะสตุตการ์ดนี่ทำท่าจะตกจะตกในฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้กลับมาดีนะสำหรับสตุตการ์ดก็เจอกันมา หก ครั้งหลังสุดนี่สตุตการ์ดทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งแล้วก็เอาบวกชนะ หนึ่ง ครั้งเอาบวกชนะ หนึ่ง ครั้งนี้เมื่อไหร่เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะวันนั้นเอาบวกเล่นในบ้านนะชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่งแต่หลังจากนั้น สี่ นัด ทางสตุตการ์ดเก็บชัยชนะได้ สาม นัดเลยแล้วก็เอาบวกเสมอกับสตุตการ์ดไป หนึ่ง นัดนะ Head to Head ทางสตุตการ์ดดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยมาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนตอนนี้สตุตการ์ดทีมเยือนอยู่ที่ สาม นะแล้วก็เอาบวกอยู่ที่ เก้า บุนเดสลีกานี่มี สิบแปด ทีมนะก็จะเล่นกัน สามสิบสี่ นัดตอนนี้เล่นกันไป สามสิบสอง นัดนัดนี้ก็คือเป็นนัดรองสุดท้ายเนาะแชมป์ก็รู้กันไปหมดแล้วนะว่าเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะก็ต้องมาลุ้นที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ แหละว่าใครจะได้โควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้างนะตอนนี้สตุตการ์ดอยู่ที่ สาม นะแปลกจริงๆสตุตการ์ดฤดูกาลที่แล้วนี่ยังลุ้นตกชั้นอยู่เลยนะพอฤดูกาลนี้พรวดเดียวนะโผล่ขึ้นมาอยู่ในโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะอยู่ที่ สาม นะสตุตการ์ดสามสิบสอง เกมมี หกสิบเจ็ด แต้มชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ เจ็ด นะโอ้โหสถิติใกล้เคียงกับบาเยิร์นเลยนะเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยนะมีเสมอมากกว่านัดเดียวเท่านั้นเองสตุตการ์ดฤดูกาลนี้เล่นดีจริงๆนะส่วนเอาบวกนี่ก็ดีขึ้นมาเยอะนะตอนนี้จากทีมที่หนีตกชั้นก็กลายมาเป็นทีมที่อยู่กลางตารางแล้วตอนนี้เอาบวกอยู่ที่ เก้า นะสามสิบสอง เกมมี สามสิบเก้า คะแนนชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม เอาบวกนี่ดูแล้วก็อาจจะมีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปเล็กๆนะเพราะว่า เยอรมันเนี่ยผลงานค่อนข้างดีในฟุตบอลยุโรปนะได้ชิงถ้วยใหญ่ สอง ถ้วยเลยนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้ชิงยูโรปาลีกก็ได้ชิงนะ ทางโควต้าในฟุตบอลยุโรปก็น่าจะได้เพิ่มมาอีกทีมหรือ สอง ทีมเลยเพราะตอนนี้ตามกราฟิกเนี่ยไอ ดูจากสีนี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่เผลอๆได้ไปถึง ห้า ทีมเลยนะสำหรับทีมจากเยอรมันนะ อันดับ หก นี่ได้ไปยูโรปาลีก อันดับ เจ็ด ไปทางยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ถ้าเอาบวกชนะ สามสิบเก้า แต้ม สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ก็มีโอกาสลุ้นไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ก็ยังทิ้งไม่ได้นะสำหรับเอาบวก ส่วนสตุตการ์ดนี่ก็มีคะแนนตามบาเยิร์นอันดับ สอง อยู่แค่ สอง แต้มเท่านั้นเอง ถ้าชนะ ในนัดนี้เก็บ สาม แต้มได้แล้วบาเยิร์นแพ้ก็จะอยู่อันดับ สอง นี่ก็มีลุ้นที่จะเข้ารอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะ ก็ยังทิ้งไม่ได้นะทั้ง สอง ทีมนะ แม้จะเป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลก็แล้วแต่เนาะ ทางเจ้าบ้านเอาบวกอยู่ที่ เก้า นะ และสตุตการ์ดทีมเยือนอยู่ที่ สาม มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันหน่อย เอาบวก โอ้โห ฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดไม่ดีเลยนะ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไปถึง สี่ นะ โอ้โห จากที่อยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะ ที่แพ้มาติดๆกัน สาม นัดนี่เลย หลุดลงมาอยู่อันดับ เก้า เลยนะ สาม นัดล่าสุดแพ้หมดเลยนะ แพ้แฟรงก์เฟิร์ต แพ้เบเมน แล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์ แล้วก็แพ้เยอะด้วยนะ แพ้ สามหนึ่ง สามศูนย์ ห้าหนึ่ง เรียกว่า สาม นัดที่ผ่านมานี่โดนไป สิบเอ็ด ลูกอ่วมเลยนะ ชนะนัดล่าสุดนี่ก็ต้องย้อนไปนู่นเลยนะ สิบสอง เดือน สี่ ก่อนสงกรานต์อีกนะ ชนะทางยูนิโอนเบอร์ลินไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ สามหนึ่ง แล้วก็เป็นเสมอทางโคโลน หนึ่งหนึ่ง นะ ช่วง หก แมตช์หลังนี่แพ้ไปถึง สี่ ไม่ดีเลยสำหรับเจ้าบ้านเอาบวกนะ ส่วนสตุตการ์ดทีมเยือน หก แมตช์หลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะ ก็ดีกว่าทางเจ้าบ้านค่อนข้างเยอะเลย นัดล่าสุดนี่เพิ่งอัดบาเยิร์นมิวนิกมา สาม ประตูต่อหนึ่ง เละเลยนะ สำหรับบาเยิร์นนี่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็แล้วนะ แล้วก็มาโดนสตุตการ์ดอัดเข้าไปอีกนะ ไม่ใช่สิ สตุตอัด สตุตการ์ดอัดก่อนนะ แล้วค่อยไปตกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ สำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะ ก็มือเปล่านะ สำหรับพี่เสือในฤดูกาลนี้เนาะ ทางสตุตการ์ดนี่แพ้ก็คือมีแพ้เบเมน สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็เจอทีมใหญ่ๆนี่เก็บเลยนะ เนี่ยดู เจอกับเลเวอร์นี่เสมอกัน สองสอง แล้วก็ชนะบาเยิร์น สามหนึ่ง เรียกว่าฟอร์ม สอง แมตช์หลังสุดนี่สวยหรูเลยนะ สำหรับสตุตการ์ดดีกว่ากันค่อนข้างเยอะเลย ฟอร์มล่าสุด หก แมตช์เนาะ สตุตการ์ดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แต่ว่า สอง แมตช์หลังสุดนี่เก็บบาเยิร์นแล้วก็ยันเสมอเลเวอร์ได้นะ เป็นผลงานที่เยี่ยมเลย มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย ทางเอาบวกเวลาเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่นะ จะมีนัดล่าสุดเนี่ยที่โดนเยอะไปหน่อยนะ แพ้เวเดอร์เบเมน สามศูนย์ หก แมตช์หลังสุดที่เล่นในบ้านชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ถือว่าไม่เลวนะ สำหรับเอาบวกเวลาเล่นในบ้านนะ ส่วนเวลาสตุตการ์ดออกไปเป็นทีมเยือน โอ้โห ดูดีกว่าด้วยนะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เท่านั้นเองนะ แพ้เบเมนนะ แล้วก็ชนะนี่ชนะหมดนะ ชนะดาร์มสตัดท์ โวล์ฟบวก ฮอฟเฟนไฮม์ ดอร์ทมุนด์ เรียกว่าฟอร์มเกมเยือนนี่ดีเหมือนฟอร์มเกมเหย้าเลยสำหรับสตุตการ์ดเล่นดีจริงๆฤดูกาลนี้ ที่ทำผลงานได้เกินคาดเนี่ยไม่ใช่แค่เลเวอร์นะสตุตการ์ดด้วยฤดูกาลนี้เยอรมันดีจริงๆนะทางไบเยิร์นมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะเลเวอร์นี่ดีแบบสุดๆเลยสตุตการ์ดนี่ก็ดูจากผลงานเนี่ยฤดูกาลที่แล้ว ลุ้นตกชั้นฤดูกาลนี้โอ้โหทำอันดับขึ้นมาไปโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยแล้วก็อีกทีมอะไรดอร์ทมุนด์ใช่ไหมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยโอ้โหสี่ทีมของเยอรมันนี่ถ้าติดตามดูนะโอ้โหฟอร์มดีทั้งหมดเลยนะอ่ะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันเอาบวกสามสิบสามเกมยิงไปสี่สิบเก้าเสียห้าสิบเก้านะเสียเยอะกว่าได้นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดสามสิบหกแมตช์ยิงไปแปดสิบสองเสียสี่สิบสองค่าเฉลี่ยประตูได้เสียค่อนข้างห่างกันเลยเนาะสตุตการ์ดในเกมรุกนี่ยิง สองจุดสองแปด ประตูเรียกว่าโอเคเลยเกมรับเสีย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะผิดกับทางเอาบวกนะเสียมากกว่าได้เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดแปด ประตูเลยก็ถือว่าเยอะนะเกือบเกือบสองลูกเลยและยิงได้แค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ประตูเท่านั้นเองนะก็ถ้าเทียบค่าเฉลี่ยนะสตุตการ์ดดูดีกว่าเยอะเลยนะทางลูกในประตูได้แล้วก็ประตูเสียเนาะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันมาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านเอาบวกก็จะมีอยู่กี่ตัวเนี่ยห้าตัวนะที่ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆก็มีแฟรมเบอร์เกอร์กุมนี่แจนเซ่นแล้วก็เล็กเบคาช ดาเมนนะห้าตัวนะลงสนามไม่ได้นะแล้วก็มีลีเซ่ออกฟอร์ดก็ยังไม่ชัวร์เนาะแล้วก็เลโก้ยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้จักสักตัวนะสำหรับตัวของเอาบวกตัวของทางฝั่งสตุตการ์ดที่เจ็บก็จะมีอยู่สี่ตัวนะแว็กโนแมนอัคลอฟนาเตแล้วก็ซากาดูนะ ที่จะคุ้นๆหูอยู่ก็คือซากาดูเนาะก็เป็นตัวจริงแหละแหละลงสนามไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บในนัดนี้ส่วนอีกสามตัวนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านะไอนาเตอัคลอฟแล้วก็แว็กโนแมนเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันทางฝั่งเจ้าบ้านเอาบวก สี่ หนึ่ง สาม สองเนาะโอ้แผนนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะโกเป็นคูเบกนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นอูโดไคยืนคู่กับกูวีลิวนะทางฝั่งซ้ายเป็นพีเดอร์เซนทางฝั่งขวาเป็นเอมบาบูตรงกลางคนเดียวเลยเป็นจาคิกนะแนวลุกสามตัวเป็นแอนเกิลไมเออร์แล้วก็วากัสหน้าคู่เป็นเดมิโลวิชยืนคู่กับเตสนะส่วนทางฝั่งม้าขาวสตุตการ์ดนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนฮิตเลยนะโกเป็นนูเบิลนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็น โรเอานะยืนคู่กับแลนตันนะทางฝั่งซ้ายเป็นมิทเทิลสตัดนะทางฝั่งขวาเป็นสตากิอูนะคู่กลางเป็นคาราเซอร์ยืนคู่กับสเตลเลอร์ตัวลุกเป็นฟูลิชอุนดาฟแล้วก็รีเวลลิงหน้าเป้าก็เป็นดาวซันโวในฤดูกาลนี้เลยกูไลชี่นะตัวนี้มีข่าวไปข้องแวะอยู่กับอาร์เซนอลนะว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะซื้อนะสำหรับกูไลซี่ศูนย์หน้าฟอร์มแรงของสตุตการ์ดในฤดูกาลนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางทีมเยือนสตุตการ์ดต่ออยู่ครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกควบสามลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ Soccer Sniper ขอเป็นท่านต่ออีกทีนะชอบไปทางสตุตการ์ดทีมเยือนนะดูจากหกแมตช์หลังสุดนี่โอ้โหฟอร์มของทางเจ้าบ้านเอาบวกนี่หลุดแล้วนะช่วงกลางฤดูกาลยังดีอยู่นะแต่ว่าช่วง สี่ห้า แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยสี่แมตช์เนี่ยแพ้ไปถึงสามนะ ก็เรียกว่าไม่ดีเลยนะ เจอทีมใหญ่เจอทีมเล็กตอนนี้เอาบวกหลุดหมดแล้วนะ จากที่เล่นในบ้านดีๆเนาะ มาเจอ สี่ห้า นัดหลังสุดนี้ก็คือทีมค่อนข้างเล็กอะนะ พอช่วงปลายฤดูกาลมันก็มีตัวเจ็บบ้าง มีตัวฟอร์มหลุดบ้างนะ ก็หลุดหลุดลงไปนะ จากที่อยู่โซนยุโรปสบายๆ ก็ตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นนะว่าจะได้ไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะสำหรับเอาบวกผลงานไม่ค่อยดีเลย สี่ นัดหลังสุดนี่แพ้ไปถึง สาม เลยนะ ผิดกับสตุตการ์ทที่ สอง นัดหลังสุดนี่โชว์ฟอร์มเทพเลยนะ ยันเสมอจ่าฝูงเลเวอร์และนัดล่าสุดก็อัดทางบาเยิร์นมิวนิกไป สาม ประตูต่อหนึ่งยังไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับสตุตการ์ทเท่าที่ดูนะ ตัวเจ็บก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นกระทบกระเทือนอะไรในระบบทีมมากมายนะ วันนี้ไปเยือนก็จริงแต่ดูไอ้ทาง head to head เนี่ยดูดีกว่าฟอร์มดีกว่าค่าเฉลี่ย ประตูได้เสียอะไรทุกอย่างดีกว่าหมดนะสำหรับสตุตการ์ทวันนี้ครึ่งลูกผมว่าน่าจะพอเบียดทางเอาบวกที่ฟอร์มกำลังออกทะเลได้ไม่ยากเย็นนะ วันนี้น่าจะชนะเบียดเบียดได้อยู่นะนะสำหรับสตุตการ์ทเนาะบาเยิร์นยังยิงมาสามแล้วนับภาษาอะไรกับเอาบวกนะ วันนี้เชื่อใจทางม้าขาวสตุตการ์ทดีกว่าเนาะวันนี้สตุตการ์ททีมเยือนไปต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนสตุตการ์ทสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ